อ๋อมีมีคนติดต่อให้มาสอนมวย
ก่อสร้าง ติดต่อมาสอนมวย
พอบินมาจากเมืองไทยถึงญี่ปุ่นปั๊บยังไม่ได้สอนมวย
โอ้ย ยังไม่สอนมวยทำงานก่อสร้าง
ไปทำไปทำงานก่อสร้าง <laughs> คือหมายถึงว่าตอนเช้าตอนเช้าตื่นแต่เช้านะครับไปทำงานก่อสร้างถึงห้าโมงเย็นก่อสร้างเสร็จปุ๊บก็ไปทำงาน
เออ เออ อาบน้ำแต่งตัวถึงห้าทุ่มก็ไปทำงานต่อ
ร้านอาหารต่อโอ้ โหโอ้โหเรียกว่าสู้ชีวิตมากเลย
จากห้าทุ่มผมจะเป็นคนไทยคนแรกที่มียิมเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
<laughs> สวัสดีครับผมสมรักคำสิงห์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโตเกียวนะครับขออวยพรนะครับสวัสดีปีใหม่แฟนรายการมอสทะเลนะครับช่องของพี่มาศวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนพี่มาศนะครับวันนี้มาเที่ยวญี่ปุ่นมาได้รับการต้อนรับจากพี่วีรศักดิ์วงศ์ประเสริฐนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วีรศักดิ์วงศ์ประเสริฐนี้นะครับในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้แชมป์ไม่ได้นักชกพเนจรนะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นถือเป็นบุคคลแรกที่เอามวยไทยมาเผยแพร่ที่ญี่ปุ่นนะครับทำให้มวยไทยนี่โด่งดังทั่วญี่ปุ่นเลยพี่วีรศักดิ์เนี่ยพื้นเพเป็นคนที่ไหนครับ
ยโสธรครับ
ยโสธรนะครับ
คนอีสานครับคนอีสาน
คนอีสานแล้วขึ้นมาได้อยู่ญี่ปุ่นครับพี่
ครับ ก็มันหลายสิ่งหลายอย่างก็มาบอกว่าให้มาสอนมวยแต่ต้องมาทำงานก่อสร้าง
อ๋อมีมีคนติดต่อให้มาสอนมวย
ติดต่อมาสอนมวย
พอบินมาจากเมืองไทยถึงญี่ปุ่นปั๊บยังไม่ได้สอนมวย
โอ้ย ยังไม่สอนมวยทำงานก่อสร้าง
ไปทำ ไปทำงานก่อสร้าง <laughs> เขาติดต่อให้มาสอนมวย
เออ
แต่พอมาถึงญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่างานหลักคือก่อสร้าง
เออ เออ
งานเสริมคือสอนมวย
สอนมวยครับ
พี่ย้อนกลับไปพี่วีรศักดิ์นี่สมัยชกที่เมืองไทยเนี่ยชกกี่ครั้งครับพี่
ผมก็ชกเจ็ดสิบกว่าครั้ง
เจ็ดสิบกว่าเคยชกราชดำเนินลุมพินีไหม
ราชดำเนินลุมพินีช่องเจ็ดสีก็ชกเหมือนกัน
ช่องเจ็ดสีใช้ชื่อนี้เลยวีรศักดิ์เล็ก
ครับ วีรศักดิ์เล็กวงประเสริฐ
วงประเสริฐชกทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าครั้ง
ครับ
ชนะยาเทีย
โอ้กันหลายที
หลายเทีย <laughs> ชกมวยดังๆชกกับใครบ้าง
มวยดังๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้วครับคือเอ่อตอนนั้นก็ยังชกเป็นคู่เอกคู่รองอยู่ราชดำเนินลุมพินีอยู่
ตอนนั้น คู่เอกคู่รองเลย
ครับ
ศึกเจ้าปฐพี
ครับ
จักปีแล้วพี่มาญี่ปุ่นจักปีแล้ว
สามสิบปีได้ครับ
สามสิบปีนะครับสามสิบปีแล้วทำก่อสร้างเสร็จปุ๊บทำไมถึงมาเริ่มมวยไทยอ่ะ
มาแล้ว เรามาแต่ก่อนมันในนามของคิกบ็อกซิ่ง
อ๋อคิกบ็อกซิ่ง
อ่า ผมมาชกมวยสิบเอ็ดครั้งผมไม่เคยแพ้ใครเลยใน
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
โอ้ก่อสร้างไปด้วย
เออ เออ
รับจ็อบคือชกมวย
ชกมวย
สิบเอ็ดไฟต์ไม่มีแพ้ใครเลย
สิบเอ็ดไม่แพ้ใครเลย
ไม่ได้มอ
ไม่ได้ว่าของจริงครับของจริง
ของจริง หมายถึงว่าพอก่อสร้างเสร็จปุ๊บก็ไปชกมวยบ้างไปสอนมวยบ้างแล้วเริ่มตั้งค่ายเมื่อไหร่ครับ
เออ ก็สามสิบปีที่แล้ว
สามสิบปีที่แล้วค่ายเดียวก่อน
ค่ายเดียวก่อน
เริ่มตั้งค่ายมวยพอเก็บหอมรอมริบจากการทำงาน
ไม่คือคือเราจุดขายที่ว่าสิบเอ็ดครั้งเราไม่แพ้ใครเลยเอ้ยกูสอนตัวต่อตัวใครมีใครมีไหมนี่อ๋อทยอยกันมาทยอยกันมาแล้วเราก็สอนเริ่มเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเมื่อไหร่จะเปิดเป็นทางการสักทีมันมีค่ายมวยสากลอ่ะแล้วเขาได้แชมป์โลกเขาขยายไปที่ใหญ่กว่าเดิม
อืม อืม
แล้วที่นั่นก็เลยไม่ต้องใช้
อ๋อ
เราก็เลยไปขอเช่าก่อน
ไปเช่าก่อนเริ่มแรกไปเช่า
ไปเช่ากันเฮ้ยมึงมีเงินจ่ายกูหรืออย่างเงี้ยก็ถามว่าเป็นคนแต่ก็มีตังค์โคตรลำบากเลยนะ
อ่า อ่า
ผมเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีห้าต้องอ่านั่งรถไฟนั่งรถไฟเล็กไปนั่งรถไฟใหญ่ไปที่ทำงานก่อสร้างเสร็จถึงจากเจ็ดโมงครึ่งตอนเย็นสี่โมงครึ่งเลิกงานเราก็นั่งรถไฟกลับมามาเปิดค่ายมวยเราก็กลัวไม่พอก็ไปทำยกเตาไฟร้านเนื้อย่างต่อ
อ่า อืม คือหมายถึงว่าตอนเช้าตอนเช้าตื่นแต่เช้านะครับไปทำงานก่อสร้างถึงห้าโมงเย็นก่อสร้างเสร็จปุ๊บต้องกลับมาเปิดค่ายมวย
เออ เออ เปิดค่ายมวย
มาสอนมวยต่อพอสอนมวยเสร็จปั๊บนะครับก็ไปทำงาน
ถึงสี่ทุ่ม อาบน้ำแต่งตัวถึงห้าทุ่มก็ไปทำงานต่อ
ร้านอาหารต่อโอ้ โหโอ้โหเรียกว่าสู้ชีวิตมากเลย
จากห้าทุ่มถึงตีสองตีสาม
สมแล้วครับฉายานักชกพเนจร <laughs> แบบสู้ชีวิตมาก
ผมขอพูดคำหนึ่งได้ไหม
แต่ว่า
สวรรค์สร้างสรรพสิ่งทุกชีวิตเท่าเทียมกันถ้าสวรรค์ลิขิตให้เราเกิดมาจนแล้วเรายอมรับเราก็ต้องเป็นคนจนไปชั่วชีวิตเนี่ยผมว่าจะ
จนตลอด ยอดนะครับสุดยอดนะครับทุกวันนี้นะครับมียิมเป็นของตัวเองกี่ยิมครับ
เจ็ดยิมครับ
เจ็ดยิมและมีสาขาอีกกี่กี่ที่
แต่ก่อนผมมีอยู่เก้ายิมแต่ผมยุบลงมาเพราะว่ามันเกิดระบาดโรคโควิดบ้างอะไรบ้างจริงๆผมเกิดปัญหาสึนามิด้วยถ้าไม่มีสึนามิผมจะเป็นคนไทยคนแรกที่มียิมเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
ช่วงโควิด โอ้โห
ในที่ในญี่ปุ่นนะ
นี่ครับนี่ครับ
ผมที่ผมไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้ครับจริงๆแล้วมียิมมวยไทยทั้งหมดนะครับสิบสามยิมในญี่ปุ่นนะครับขนาดเกิดสึนามิแล้วก็เกิดโควิดนะครับตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดยิมด้วยสภาวะภัยธรรมชาติ
แต่เจ็ดยิมเนี่ยเจ็ดยิมเนี่ยผมซื้อเป็นของตัวเองสี่ยิมนะ
เป็นของตัวเองสี่ยิมโอ้โห
อ่าเป็นตึกนะเป็นตึกเป็นตึกด้วยนะ
นะครับเป็นตึกด้วย ตึกนี้ก็ไม่ต้องจ้างก่อสร้างครับเพราะว่าก่อสร้างเองนี่คือความสำเร็จของวีระศักดิ์เล็กวงศ์ประเสริฐนะครับจากนักมวยโนเนมจากนักมวยไม่โด่งดังเท่าไหร่นะครับพอมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
อ่า สร้างเองครับ ครับ ครับ
big name มากตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมร้านอาหารและผู้ประกอบการธุรกิจไทยในญี่ปุ่น
ผมเป็นตัวแทนสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกประจำประเทศญี่ปุ่นและเป็นตัวแทนของ เค วัน ที่คนไทยที่มาชกในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
คือสมัยแรกๆนะครับพี่วีรศักดิ์เล็กก็จะเป็นผู้บุกเบิกมวยไทยโดยการเอาเอานักมวยไทยเก่าๆมาชกที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ว่านักมวยไทยเก่าๆมาชกในญี่ปุ่นก็ในนาม เค วัน เค วัน นะครับกับมวยไทยแตกต่างกันไงยังไงก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเอามวยไทยมา
ครับ
เป็น เค วัน แล้วก็ห้ามฟันศอกห้ามจับคอตีเข่า
อ่า
กลายเป็นมวยเควันเพื่อให้คนไทยชนะเขาไม่ได้คือผมเขาบอกตรงนี้เลยครับยุคแรกๆเนี่ยเป็นผู้เอาบัวขาวมาบุกเบิกเลย <laughs> ตั้งแต่ยังไม่ดังนะครับตั้งแต่ยังไม่ดัง
ครับ ครับ
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังแล้วตอนนี้นักมวยไทยคนญี่ปุ่นมาเรียนมวยไทยเยอะไหมครับ
ครับ เฉพาะยิมผมก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ
หนึ่งพันห้าร้อย คน
สมาชิกนะครับแต่จริงๆนี่ตอนนี้เรามีสมาชิกเป็นหมื่นคนที่มาเรียนจริงๆตอนนี้มันมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คน
เอาจริงๆตอนนี้กีฬามวยไทยเนี่ยในญี่ปุ่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นะ ก็เป็นที่แบบว่าชื่นชอบของคนทั่วไปแต่เมืองไทยคือว่ามันก็คนละอย่างครับอย่างผู้ติดตามของคนญี่ปุ่นก็มีผู้หญิงผู้ชายคนแก่พ่อแม่ติดตามไปดูมวยเพราะว่าในญี่ปุ่นเขาพูดง่ายๆก็ไม่มีการพนันคนนักมวยชกคนก็คือคนติดตามไปดูอ่ะ
แฟนคลับ
แฟนคลับไปช่วยเชียร์เออ
แฟนใครแฟนมันไปดูอย่างเดียวไปเชียร์อย่างเดียว
ครับ ครับ
จะไม่มีการพนัน
ใช่ครับ
จะไม่มีการพนัน
ไม่มีการพนัน
คือใครชกในโกนะครับชกอย่างเงี้ยทั้งหมู่บ้านก็จะมาเชียร์แฟน
อ่า มาเชียร์ในกอ
เพื่อนเพื่อนก็มาเชียร์แต่ไม่มีการพนันแล้วปีหนึ่งเนี่ยพี่พี่ก็จัดมวยไทยด้วยหนึ่งปีเนี่ยจัดกี่ครั้งพี่
ครับ ครับ แต่ก่อนผมจัดนะ ไม่แต่ก่อนผมจัดประจำแต่ตอนนี้คือว่ามันเป็นที่นิยมชมชอบของคนญี่ปุ่นด้วย
อ่าฮะ
เราก็อยากให้เขาจัดด้วย
อ๋อคนญี่ปุ่นก็จัดด้วย
อ่าคนที่จัดญี่ปุ่นก็จัดด้วยแล้วก็ให้เขาจัดไปเราก็ส่งเสริมส่งเสริมเขาเออสนับสนุน
คนที่ชอบ โอเค สนับสนุนเขา แล้วมวยไทยทุกวันนี้นะครับพี่มองเป็นไงบ้างขาขึ้นขาลงในวงการ
มวยไทยผมว่าตอนนี้ขาขึ้นนะครับถึงจะเป็นโควิดก็จริงแต่ว่าขาขึ้น
เพราะเมืองนอกต้อนรับหมด
มันไปทั่วทุกมุมโลกแล้วไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นแต่ก่อนมาเอาเต็มที่ผมตีไปเลยสักเจ็ดสิบแปดสิบยิมตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยยิมแล้ว
อ่าฮะ โอ้โหญี่ปุ่นมีกี่เมืองทั้งหมด
โอ้โหมันกี่เมืองแล้วครับผมก็ไม่ไม่รู้
ไม่ญี่ปุ่นมีกี่เมือง
ผมไม่รู้
<laughs> แต่ยิมมวยไทยนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนี้เจ็ดร้อยกว่ายิม
เออ เผลอๆมากกว่านั้นอีก
เพิ่มมากกว่าแต่ว่าที่ในในในระบบนี่เจ็ดร้อยกว่าก็เนี่ยเป็นความสำเร็จของมวยไทยจริงๆพี่วีรศักดิ์เล่นกล้าพูดได้เลยมีทุกวันนี้เพราะหนึ่งหัวใจสู้ไม่ยอมแพ้อะไรนะ
ครับ ครับ สวรรค์สร้างสรรพสิ่งทุกชีวิตเท่าเทียมกันถ้าสวรรค์ลิขิตให้เราเกิดมาจนแล้วเรายอมรับเราต้องเป็นคนจนไปชั่วชีวิต
อ่าเพราะฉะนั้นคือชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปอยู่ที่หัวใจหัวใจเรานักสู้และพี่วีรศักดิ์เล็กก็เอาจุดเด่นของมวยไทยมาเผยแพร่ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าแรกรู้สึกว่าพี่เป็นคนนำรูปปั้นนายขนมต้มเข้ามาเป็นไง
คือ พูดถึงต่างประเทศนะผมอาจจะเป็นคนแรกเลยครับอ่านายขนมต้มบรมโมกุเมยเนี่ยครับอย่าว่านายขนมต้มเลยพ่อขนมต้มหรือปูขนมต้มเนี่ยผมเอาทำเป็นอนุสาวรีย์พ่อขนมต้มแล้วก็เดี๋ยวท่านคอยดูว่าพ่อขนมต้มหรือนายขนมต้มอนุสาวรีย์นายขนมต้มอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเหมือนประเทศไทยเลยครับ
พี่เป็นคนเอานำเข้ามา
เอาเข้ามาครับ
เป็นเจ้าแรกนะครับเป็นเจ้าแรกของโลกนะครับทำแล้วอนุสาวรีย์นายขนมต้มอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ฝีมือของพี่วีรศักดิ์นะครับเพราะฉะนั้นกล้าพูดได้เลยว่ามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะว่า
อ่าเจ้าแรกอ่า ก็ทำแล้วอ่า ครับ ญี่ปุ่น อ่า ครับ ครับ มวยครับมวยไทยครับ
มวยไทย <laughs> นะครับ
มวยไทยน้ำวันครับคือรักมวยไทยครับเรามาเกิดจากมวยไทย
อืม อ่า
ผมก็พูดความจริง ถ้าเราไม่ทะเยอทะยานนะครับ ความทะเยอทะยานไม่มีคนจน
สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงแฟนหมัดมวยบ้างครับผม
ผมเป็นนักมวยนะครับ คือฝากอยากจะบอกให้นักมวยนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดพูดเมื่อกี้แหละ ถ้าเราคิดว่าเราจนแล้วไม่มีความทะเยอทะยาน เราเป็นนักมวยที่ว่าไม่ใช่แชมป์ไม่มีความทะเยอทะยานวันนั้นเราก็ไม่มีเราครับ
ต้องนะครับก็วันนี้ครับก็ขอบคุณพี่วีระศักดิ์เล็กวงประเสริฐนะครับที่ให้การต้อนรับผมแล้วก็เอา
ครับ ครับ อ่ะผมขออีกอย่างได้ไหม
อ่าได้ครับผม
ว่าวที่รวมมันจะไม่ขึ้นสูง ชีวิตคนเราถ้าไม่มีอุปสรรคก็จะหาความสำเร็จหรือดีเด่นไม่ได้ ชีวิตคนเรามีขึ้นไม่ลงได้ เปลี่ยนแปลงได้พรุ่งนี้ไม่เหมือนวันนี้
สู้ๆครับไม่ได้โม้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่วีระศักดิ์ครับโอ้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ